นี่ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ต้นจะมาเปิดห้องส่วนตัวให้กับทุกๆคนได้เห็นนะครับหลังจากที่ต้นมาอยู่ที่นี่ครับปกติแล้วเวลาต้นว่างๆเนี่ยนะครับก็จะชอบมานั่งเล่นที่มุมนี้ครับก็จะเป็นมุมที่ต้นมาร้องเพลงมาฟังเพลงแล้วก็จะมาค้นคว้าอะไรใหม่ๆจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นการพูดนะครับหรือแม้กระทั่งการทำอาหารและที่คอนโดของต้นนะครับยังมีห้องสมุดบรรยากาศดีๆนะครับไว้ให้ต้นได้ศึกษาหาความรู้นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนร่วมคอนโดที่มีความสนใจแบบเดียวกับต้นด้วยครับไม่ใช่แค่การเรียนรู้ผ่านหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับต้นยังชอบเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่คอนโดจัดเตรียมไว้ให้ โดยเขาจะมีกูรูทางด้านต่างๆ เข้ามาแวะเวียนสอนเทคนิคดีๆให้อยู่เสมอเลยครับ ต้นก็จะมาติดตามข้อมูลการจัดสัมมนาของคอนโดจากอีเมลหรือจากประกาศนี่แหละครับ คลาสนี้น่าสนใจมากครับ สุนทรียสนทนาระเบิดพลังจากภายในกับดรวรพัฒน์แหมต้องมาลองซะแล้วต้นต้องขอตัวกลับไปจัดตารางงานไม่ให้ชนกับกิจกรรมดีๆเหล่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของต้นไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพลง Come On นะครับ แล้วก็จะมีซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้ครับ